โอเคพ่อแม่พี่น้องคือตอนนี้เฮาก็กับน้องแพรก็ อยู่ในนี่เนาะน้องละ โอเค <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะโดยก็คือมื้อนี้ทั้งเอื้อย อ่าหรือว่าทางสาวมุกดาวันเนาะสิมาสอนน้องใช้เครื่อง อ่าส่วนโตเนาะมื้อนี้ก็ทางเฮาก็ได้ซื้อ เป็นโอ้เครื่องใช้ของสอยหลายๆอย่างพ่อแม่พี่น้องกันเนาะ อืมสิเริ่มต้นจากไสดีเด้นี่เนาะ โดยเออเบิ่งเบิ่งก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะทางสาวมุกดาวันก็ได้ซื้อมาให้
นี่ว่าสิซื้อให้ยังมีอยู่เด้เอ๊ะบ่ได้ซื้อแล้วเฮาว่าทีมงานเขาซื้อมาให้แหละ
อ่ะ โอเคก่อนอื่นต้องอานา รีวิวสบู่ก่อน <laughs> น้องละเวลาไปอาบน้ำแล้วก็เอานี่ จะนะเด้อ
อืม
โอเค เออ <laughs> แล้วก็เอาอันนี้ใส่อันนี้หิวไปเนาะโอเค
อืม
ใส่ไปเด้อนี่เด้อ <laughs> ใส่ไปเด้อ <laughs> อ่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะตัวที่สองเนาะก่อนไปอาบน้ำ เวลาไปอาบน้ำ เออสู้ สู้อ่าตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงโอเค เออได้แล้ว อ่า อันนี้กับอ่าอันนี้ก็ใส่กระต่ายหิวไปโอเค จะเข้าใจบ่เข้าใจเนาะ <laughs> โอเคอย่างเดียวเออฮึผู้เดียว อ่า
เราเข้าใจแน่เนาะเรา
ยังก็บาทนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องอะ ซักผ้าซักผ้าอะเริ่มตอนซักผ้าน้องละ อ่าเสื้อผ้าเนาะเอาไปซัก แล้วก็เทอันนี้ใส่แล้วก็ หอม ฮะ
ว่าว่าซักเสื้อ
สลาวสลาว
ลาวใส่แช่ไว้
แมนแมนแมนแล้วก็ หอมเออใส่เป็นบ่ อันอันนี้ต่อสิบโตต่ออันนี้ถุงหนึ่ง โอเคอันนี้สิบโตต่ออันนี้ห่อหนึ่งโอเคหลายห่อเลยผุนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ไฮยีน <laughs> ถูกใจในใด เออเยี่ยมเยี่ยม <laughs> เด้อเออโอเคโอเค อ่าหลังจากที่ น้องละหลังจากที่อาบน้ำมาแล้วแล้วก็ ทาแป้ง โปะใส่นอน หอมสดชื่น <laughs> อ่ะถูกใจไหมทุกคนเออนะแล้วก็กับเวลาอ่าเยื่องแวนน้องละแล้วก็ทา เออนี่เด้อแป้ง หอม
น้องแล้วน้องไม่ค่า
อ๋อน้องทา <laughs> บ่เป็นหยังน้องหลากะทาคือกันเด้อ
น้องเพิ่นถ่าน้ำ อันนี้เห็นเอื้อยทาแล้วน้องถ่าน้ำ
โอเค เนาะอ่าไปแล้วส่วนแป้ง
ครูบอกว่าเข้าใจ
อ่ะบาดนี้ก็ เริ่มครีมทาผิวเนาะน้องหลาหลังจากที่อาบน้ำมา แล้วก็ใส่อันนี้ อ่า บีบใส่แล้วก็คุบ เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิลองเราเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิให้น้องลองลองเบิ่ง
เจ๊ไอ้ลองถ่าเบิ่ง
<laughs>
ลองนั่นได้มั้ยให้เราบี ถ้าเอ็มาเราเจ้าไข่เราเบียดท่าที่สุด
อ่ะเบิ่งสิให้น้องเพิ่นลองเนาะอ่ะน้องละเป็นบ่อ่ะโอเคบ่เป็นหยังเดี๋ยวเอื้อยสิลองให้อ่ะฮะอิหยังก็เนาะอ่ะอิหยังก็น้องเพิ่นลืมไป <laughs> โดยเดี๋ยวเอื้อยสิสาธิตให้เบิ่งเด้อโอเคหลังจากที่อาบน้ำมาแล้วแล้วก็เซ็ตกระโตอ่าเบิ่งเบิ่งบีบนี้กะหุบอะไรบีบหลายเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะอ่าอ่าคนบ่อาบน้ำบ่ทาครีมทาผิว <laughs> บ่แม่นอย่าว่ากันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสาธิตสาธิตสาธิตให้พวกอันให้น้องแพรวเบิ่งเนาะเออหอม <laughs> อ่ะน้องลองดูล่ะลองดูทาทาใช่ลองลองเบิ่ง
ว่าให้
ท่านได้
โอ้
เจ้าอัน
อาบน้ำ
ยังบ่ทันอาบน้ำ
สอนมันร้องเพลงนะ ว่าให้เจ้าอันสอนมันร้องเพลง
<laughs> โดยบ่เป็นหยัง <laughs>
ยันหัวใจกูใจกู
แม่นว่า
ลองลองเบิ่งดูนี่ทาให้อันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งทานี่ดูลูก
ว่าสิว่าสิให้สอนแต่ไม่เคยสอนน้องมัน
อ่ะบีบใส่ อัน น้อยหนึง อันน้อยหนึงแล้วก็ทาแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
เวลาเขาเปิดตู้เปิดเนี่ยมันสอนมาน้องมันก็
ไปทาลองเบิ่ง
ไม่เป็นไร
โอ้ทาอาบน้ำก่อนบ่
ยันหัวหัวจัก
โอ้โอเคโอเคสะอ่ะโอเคทาอาบน้ำก่อน
ยักบาป
<laughs>
เพิ่นว่าว่าถ้าอาบน้ำก่อนจังสิทาเพิ่นว่า
โดยเนาะแล้วก็ อันนี้คือเวลาอาบน้ำมาแล้วก่อนสินอนแล้วให้ เอานี่มาทามาร์กแล้วก็นอน อืม ก็คือทาบำรุงก่อนนอนทาหน้าแล้วก็นอน โอเคเนาะนี่เนาะโอเค <laughs> แล้วก็ เป็นพร อ่า อืม อืมนั่นล่ะเวลาน้องสิปั้นไปแบบสินะทาอันนี้กันแดด กันแดดแล้วก็หน้าขาวเออ <laughs> นี่เด้อแต่ว่าอันนี้ค่ะเวลาสินอนแหละบ่ให้ทาตัวนี้คือทาบ่ได้ต้องทาตัวนี้ ตัวนี้แหละ ก่อนนอนนี่เนาะ โอเคอันนี้คือป้องกันแสงแดด ทาแดดก็บ่เป็นหยัง คือหน้าขาว <laughs> บ่แม่นบ่แม่นหน้าขาวคือสาวมุกดาวัน <laughs> โดยก็คือทางเราก็จัดให้น้องเพิ่นสองซองเพราะว่าน้องเพิ่นก็เป็นผู้สาวแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะต้องรักษาและก็ดูแลตัวเอง <laughs> ดีใจบ่ดีใจบ่
ดีใจแล้วเจ้ายกโป้เนาะ
ดีใจยุบโป้บ่อ่ะดีใจยุบโป้ <laughs> สิว่าดีใจ <laughs> โดยโดยโอ้ทางสาวมุกดาวันก็แบบ
ต้องว่าว่าดีใจแล้วก็ยกโป้
ฝึกฝึกฝึกพ่อแม่พี่น้องเนาะก็แบบอ้ำๆเออบางเทื่อก็งงตัวเองนะ <laughs> จักเว้าอีหยังออกไปเนาะเอออ่ะขั้นตอนที่สุดท้ายแล้ว
เจ้าสวยนะ นี่สมุก
น้องละ มัดผมยางมัดผม อืม เอ๊ะโอ้สวยน่ารักจังเลย เอา อันนี้ขายในได้ระบาดนี้พ่อแม่พี่น้อง เฮาสิเอานี่ เฮาสิเอานี่ออกมาใส่ได้จังไดล่ะบัดนี้ อ้าว <laughs> โอ้ตาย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 โอ้ดึงต้องดึงหูกระต่ายโอ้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 อืม <laughs> โอ้โอ้ตกไปแล้วน้องละ
แต่ว่าว่าสวย
เออมัดผมมัดผม
มันสวยลงมาสวยที่สวย
มันว่าเพิ่นสิสากแบตสิชาร์จแบตแล้วเพิ่นสิถ่ายเอารูปเพิ่นผู้ปกหน้าจอหน้าโทรศัพท์เพิ่น
ได้ได้ในโทรศัพท์
ใจเบิงลองขายตัวนี้ลองเบิง
ได้แล้ว ชาว
อ้าวขายบ่ได้
จักชาวหรือชาวพุทธจัง
เออได้เลยแต่นั่นนั่งบอกกันเท่านั้นได้โทรศัพท์
อันนี้ก็คือกันได้น้องละเอาไว้หัดผม
ได้แล้ว
นี่เอาไว้หัดแบบนี้
แบบ
เด้อพี่เด้อ
ได้แต่มือชาวขึ้นนะ
ของน้องแพรเด้อโอเคแต่ละบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเลยสาธิตเกินเหตุ <laughs> เออโอเคพ่อแม่พี่น้องเลยจื้อบ่อันนี้ได้ไดทาก่อนนอนเนาะแล้วก็หน้านี่ขาวจั๊วะเลย <laughs> โดยอันนี้คือทากันแดดคือทานี่แหละบ่ได้บ่ให้ทาโอเคอันนี้สองซองเนาะแล้วก็น้องละทาอันนี้แล้วแล้วก็ทาแป้งโปะนี่ทาแล้วก็เออ <laughs> โดยดีใจวะ
ทำบุญจาก
อ๋อทาลิปสติกพร้อม
เออ
โอ้โดยอืมอันนี้เนาะเอามาทาแล้วก็อันนี้แล้วก็ทาทาหน้าขาวจังซี่เลยโอ้หน้าขาวเยี่ยมเยี่ยมแล้วก็อันนี้ก็เวลาเราอาบน้ำมาแล้วแล้วก็ถูบำรุงผิวเด้อโอ้โอเคโอเคเนาะอ่าดีใจบ่
เอื้อยฟันเอื้อยฟันแล้วได้
อ่า เออดีใจเนาะเออเด้อเด้อ
เอื้อยของเอื้อยเอื้อยคนลง ของเอื้อย
เออฮะ
เป็นกระเป๋านั่นกระเป๋า
โอ้ฝนสิตกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ <laughs> เพิ่นก็ได้แบบเฮามานั่งอยู่นี่เพิ่นว่าโอ้ฝนสิตกแล้วเพิ่นว่า <laughs> เด้อโอ้ถ้าผิดพลาดหม้องใดทางสองดอนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง
เช้ามา เรา
เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเฮาก็กำลังฝึกอ่าเรียนเว้าเรียนปากกับน้องแพรวเพิ่นโดยโอ้
ว่าเป็นเพื่อน
มีแต่เก็บอันนี้ไว้
เมื่อบ้าน
เด้อ
ใหญ่พาเพิ่นสิเมื่อบ้านแบบเอื้อยก็ไปมีรถ
อืม ยกโป้ให้ได้บาทหนึงเออถึกใจบ่ถึกใจบ่ถึกใจบ่
ว่า
เออ
แก้เครื่องให้เอื้อย
<laughs> มือกับตีนก็คือแบบว่าบ่บ่คือคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โดยทางเฮาก็แบบว่าบ่เคยสื่อสารจักเทื่อเนาะก็เพิ่งจะเป็นครั้งที่สองที่เฮามาเรียนสื่อสารกับน้อง
งอแงแต่กระโปะรถที่เข้าน้ำ จนตื่นเต้นจนบ่จักคำสิเว้า
เอารถถีบมีนำเลยเนาะ
ปีใด
เอออันผู้หนึ่ง
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราสิมาอ่าสื่อสารเกี่ยวกับเราสิให้เพิ่นขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ลองเบิ่งเนาะอ่ะ
โอ้ได้แรม
น้องละ
แรมคนนี้คนนี้คำหันบ่
เอ่อ
โดย
แรมจะคำเด้ปะ
เพิ่นซื้อให้ให้น้องแพรว
น้องแรม
เออแล้วพาทางนี้
อ๋อน้องแพรวสิบอกน้องแรมน้องสิง
กะ เอ
บ่มีไผตั้งชื่อให้ก็เลยเอื้อยก็ตามใจมั่วเลย
อโดยโดยจังใดโดยพ่อแม่พี่น้องทางเฮาก็ขอขอบบุญขอบคุณทางพระอาจารย์อยู่ทางประเทศไทยเด้อเนาะ
จักไก่สกุลแม่จักไก่สกุลพ่อบ่ฮู้เลย
ที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางสมุกตะวันเป็นสะพานบุญให้กะเงินส่วนนี้เพิ่นก็
ต้องการและใส่ไปเลย
ฝากมาให้สมุกตะวันทำทุนในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
ก็ได้ ทางเดียวเลยลูกเอื้อยแต่ละคนมันมี
ก็คือทางเฮานี่ก็ได้มาเห็นทางน้องแพรวเพิ่นนี่ก็โอ้
เลือกซื้อในนั้นในลูกบ่เลือก
น่าอ่ะดูตนแล้วก็สงสารพ่อแม่พี่น้องเลยเฮาก็เลยอ่า
มักในใส่ไปโลด
ได้ซื้อพวกอ่าเป็นข้าวของใช้ในชีวิตประจำวันให้ทางน้องเพิ่น <laughs> เพราะว่าน้องเพิ่นก็เป็นสาวแล้วเพิ่นก็ต้องรักษาและก็ดูแลตัวเองโดย ก็ทางเฮาก็ขอขอบบุญขอบคุณทางพระอาจารย์เพิ่นเด้อเนาะโดย <laughs> ขอบบุญขอบคุณ โดย <laughs> โดย โอ้ยน่าก็สิว่าจั่งใดต่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะเดี๋ยวลองถามอีกว่าเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ น้องละ แล้วบ่ อ๋อกินแล้ว อืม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 
เราไม่กิน
ฮะ
เราไม่กิน
โอ้สิว่าจั่งใดเนาะ <laughs> อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราสิลองมาถามอีกประโยคนึงว่าน้องกินข้าวกับหยังว่าน้องสิรู้เราบ่เนาะ
นั่นล่ะ
น้องละ
อ้าว
สิหรือว่าอัน
ผู้ใดมักชอบ
แบบนี้หรือว่าคนแกง
ถ้าเราผู้ใดชอบอะไรอยู่หัวเนี่ย
อิหยังวะ
อันหัวหัวใจ
ปิ้งบ่
แบบเอาหัวหัวพู้นแล้ว
กินข้าวกับปิ้ง บ่แม่นอัน
แบบเราแต่ก็เราหัวไปเราไป
สิมานี่บ่บ่แม่นแกงเห็ดบ่
แบบตั้งใจ
เออ
ไปกอบ หัวไปนำเบาไปนำ
โอ้ <laughs> เพิ่นกินข้าวกับปิ้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
หัวไปหัวไปหัวออกแค่ไปกอบ ในนามันน่ะ
โดย
ว่าหมู่กับต้อง
ปิ้งปลาโอ้กินข้าวแบบ
บางเทื่อคือกับ
ปิ้งปลา
แบบแบบเราสูบยาอับ ยานี่มันยัง
โอ้ยจิว่าจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่า
โดยก็คือกินข้าวกับปิ้งปลาเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดแบบซี้กับปิ้งแต่เราอันเรื่องปลานะเราสาธิตเพราะว่าเราเห็นปลาอยู่นั่นเนาะ
ว่าจะมองว่ายาคือกัน มันว่าว่า กับ เอฟ ซี เพิ่นก็มีจำนวนมาคือกันได้
<laughs> โดย โอ้ โดยโดย
หัวอายหัวอายแล้วหัวแล้วแต่
หัวลายขึ้นมา
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปถ่ายเบ้า
ก็อยากอายหลายแบบทางเราก็ อ่าพึกๆไปเนาะแล้วก็มีคนทางข้างก็โอ้คอยคอยบอกเนาะทางสบายเพิ่น <laughs> โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องคืออ่าทางสาวมุกดาวันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าบ่ดีบ่อ่าบ่งามบ่ใดเนาะก็คือทางอันน่ะเราก็สิอธิบายให้อันน้องเพราะว่าคือน้องเพิ่นนี่แบบว่าหูหนวกเนาะเวลาเราหัวไปนำน้องเพิ่นสิแบบว่าอ่าเราเยาะเย้ยเพิ่นบ่แบบคือเพิ่นบ่เข้าใจความหมายเนาะโดยก็คือทางเราสิลองมาขอโทษทางน้องแพรวลองเบิ่งน้องละ สิล่ะ ให้เจ้าอายละ เดี๋ยวก่อนกันเนาะ ดี โดยคือทางเอื้อยต้องอ่าขอโทษเจ้าเด้อโดยคือคือเอื้อยบ่คือคือเอื้อยเว้าหัวสินะคือบ่ฮู้กับน้องว่าน้องอายโดยก็อ่ะเกี่ยวก้อยกันดีกันโดยโดยโอ้ย <laughs> โดยโดย <laughs> โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษเนาะโดยโดยคือทางเฮาก็แบบว่าอ่าบ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางเฮาก็สิพยายามแล้วก็ฝึกคำเว้าคำจาแล้วก็ให้สื่อสารกับน้องแพรเนาะแบบบางครั้งบางคราวก็ที่เฮาเว้าก็แบบอ่าที่ที่เฮาอ่าเว้าไปแบบเฮาบ่ฮู้เนาะบางครั้งบางคราวเฮาก็หัวนะแต่ว่าคือน้องเพิ่นนี่ก็จะเข้าใจแบบว่าเฮาน่ะหัวเยาะเย้ยเพิ่นเนาะก็ทางเฮาก็บ่แม่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดทางสมุกตะวันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะโดย <laughs> อ่ะดีกันโดยเออเออ love love love
ความพึงพอใจ
เออ <laughs> โดยอ่ะ
ความพึงพอใจมันธรรมดาแน่เว้ากันนี่ก็ยังว่าคิดเกรงใจคิดตามใจว่าว่าเว้าเพิ่นอื้อ
ทางอานา เอื้อย อ่า แจ้งขึ้นมาแล้วเอื้อยสิมาหาเจ้าใหม่โอเคคือมื้อนี้เอื้อยก็สิได้เดินทางมาก่อนโดยโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโดย love เออ
คนเข้าใจน่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเอื้อยก็สิได้ขอตัวกลับก่อนแล้วก็โดยไปพ่อแม่พี่น้องโอ้
เฮานี่ได้เป็นเนาะเรานั่นนั่นอยู่เออ
อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเฮาก็ได้สื่อสารกับน้องเพิ่นก็บางครั้งบางคราวก็อ่าฮู้แน่บ่ฮู้แน่เนาะก็คือทางสาวมุกตะวันก็ที่หัวออกไปทางสาวมุกตะวันก็บ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็อ่าแบบคือทางเพิ่นเว้ามาก็แบบว่ามันจะกระทบทางอ่าจิตใจน้องเพิ่นทางสาวมุกตะวันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะในความรู้ที่บ่เท่าถึงการเพราะว่าทางสาวมุกตะวันก็เพิ่งจะฝึกอ่าแล้วก็จะเรียนเว้ากับน้องแพรวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดทางเฮาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะโดยทางสมุกตะวันก็ขอบุญขอบคุณทางพระอาจารย์เพิ่นเด้อที่ไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็เอาเงินส่วนนี้ให้สมุกตะวันเป็นทุนในการช่วยเหลือเนาะทางเฮาก็ดูตนสงสารน้องแพรวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือช่วงนี้ก็น้องเพิ่นก็โตเป็นสาวแล้วเฮาก็อยากอ่าซื้อแบบเครื่องใช้ของซอยแบบเป็นของผู้หญิงเนาะให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยทางเฮาก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นเด้อโดยก็คือมื้อนี้ก็ทางเฮาก็ดีมกดีใจนำอ่าน้องแพรวเพิ่นเนาะห้องน้ำห้องในเพิ่นก็โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่ารวดเร็วทันใจ <laughs> โดยอะทางสมุกตะวันก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดทางสมุกตะวันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะย้อนความรู้บ่เท่าถึงการต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ <laughs> โดยอ้าวท้ายนี้สมุกตะวันก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนท้ายนี้สมุกตะวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี